การออกแบบชีวิตของคุณเริ่มต้นด้วยการตระหนักรู้ในตนเอง คุณเป็นใครคุณมีความสนใจค่านิยมและความเชื่ออย่างไรใช้เวลาไตร่ตรองจุดแข็งจุดอ่อนและความฝันของคุณ Designing your life start with self-awareness. Who are you? What are your passion, values, and beliefs? Take time to reflect on your strengths, weaknesses, and dreams. ลองนึกภาพชีวิตในอุดมคติของคุณคุณเห็นตัวเองเป็นอย่างไรในอีก 5, 10 หรือ 20 ปีข้างหน้าคุณนึกภาพไลฟ์สไตล์ความสัมพันธ์และอาชีพแบบไหนยิ่งวิสัยทัศน์ของคุณชัดเจนมากเท่าไหร่ คุณก็จะออกแบบเส้นทางไปสู่เป้าหมายนั้นได้ง่ายขึ้นเท่านั้น Picture your ideal life. Where do you see yourself in 5, 10, or 20 years? What kind of lifestyle, relationship, and career do you envision? The clearer your vision, the easier it is to design a path toward it. แบ่งวิสัยทัศน์ของคุณออกเป็นเป้าหมายที่สามารถดำเนินการได้ กำหนดให้เป็น SMART ซึ่งได้แก่เจาะจงวัดผลได้บรรลุได้มีความเกี่ยวข้องและมีกรอบเวลาเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณมีสมาธิและมีทิศทาง Break down your vision into actionable goals. Make them smart, specific, measurable, achievable, relevant, and time-bound. Clear goal give you focus and direction. เป้าหมายทั้งหมดไม่ได้มีน้ำหนักเท่ากัน จงจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่สำคัญที่สุด มุ่งเน้นเวลาและพลังงานของคุณไปที่เป้าหมายที่สอดคล้องกับค่านิยมและวิสัยทัศน์ระยะยาวของคุณ Not all goals carry equal weight. Prioritize what matter most. Focus your time and energy on goals that align with your values and long-term vision. รากฐานของชีวิตที่ดีทุกชีวิตสร้างขึ้นจากนิสัยประจำวัน สร้างกิจวัตรประจำวันที่เสริมสร้างเป้าหมายของคุณ เช่นออกกำลังกายเป็นประจำเขียนไดอารี่หรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวัน The foundation of every great life is built on daily habit. Create routine that reinforce your goal, like regular exercise, journaling, or learning something new every day. คุณไม่จำเป็นต้องออกแบบชีวิตของคุณเพียงลำพัง จงรายล้อมตัวคุณด้วยที่ปรึกษาเพื่อนและชุมชนที่สนับสนุนการเติบโตของคุณและผลักดันคุณไปสู่ความฝัน You don't have to design your life alone. Surround yourself with mentor, friend, and community that encourage your growth and push you toward your dream. เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของคุณ เรียนรู้ที่จะจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้เครื่องมือต่างๆ เช่น ปฏิทินรายการสิ่งที่ต้องทำหรือการแบ่งเวลาเพื่อจัดระเบียบและดำเนินการตามแผน Time is your most valuable resource. Learn to manage it effectively. Use tools like calendar, to-do list, or time blocking to stay organized and on track. ชีวิตนั้นคาดเดาไม่ได้แผนของคุณอาจเปลี่ยนแปลงได้และนั่นก็ไม่เป็นไรจงยืดหยุ่นและยอมรับความท้าทายเป็นโอกาสในการเติบโตและปรับปรุงแผนของคุณ Life is unpredictable. Your plan may shift, and that's okay. Stay flexible and embrace challenge as opportunity to grow and refine your design. ประเมินความคืบหน้าของคุณเป็นประจำ คุณกำลังก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้องหรือไม่ หากไม่ใช่ให้ปรับเปลี่ยนแนวทางของคุณแต่ไม่ต้องละทิ้งวิสัยทัศน์ของคุณ Evaluate your progress regularly. Are you moving in the right direction? If not, tweak your approach, but don't give up on your vision. อย่าลืมเฉลิมฉลองชัยชนะของคุณไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ทุกๆก้าวที่ก้าวไปข้างหน้าคือความก้าวหน้า จงตระหนักว่าคุณก้าวมาไกลแค่ไหนและสนุกไปกับการเดินทางนี้ Don't forget to celebrate your win, big or small. Every step forward is progress. Recognize how far you've come and enjoy the journey. การออกแบบชีวิตของคุณคือกระบวนการที่ต่อเนื่อง เป็นเรื่องขององค์การจัดแอนวการกระทำของคุณให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และจุดมุ่งหมายของคุณ เริ่มตั้งแต่วันนี้เพราะอนาคตของคุณเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ Designing your life is an ongoing process. It's about aligning your action with your vision and purpose. Start today, because your future begin now. การออกแบบชีวิตของคุณเริ่มต้นด้วยการตระหนักรู้ในตนเอง คุณเป็นใครคุณมีความสนใจค่านิยมและความเชื่ออย่างไรใช้เวลาไตร่ตรองจุดแข็งจุดอ่อนและความฝันของคุณ
คุณเคยสงสัยไหมว่าการออกแบบชีวิตให้สำเร็จทำอย่างไร ในวิดีโอนี้เราจะบอก9เคล็ดลับสำคัญ เริ่มด้วยการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน รู้จักตัวเองและค่าความเชื่อหลักของคุณ จัดการเวลาของคุณอย่างมีประสิทธิภาพ ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่สนับสนุน มุ่งมั่นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอ พร้อมที่จะปรับตัวและเปลี่ยนแปลง ให้การพักผ่อนและสุขภาพความสำคัญ สุดท้ายคือสิ่งที่คุณต้องมีคือความอดทน ถ้าชอบวิดีโออย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องดีๆ การออกแบบชีวิตคือการตั้งเป้าหมาย และวางแผนอย่างรอบคอบช่วยให้เราก้าวข้ามอุปสรรค และบรรลุความฝันได้สำเร็จ การค้นหาตนเองสำคัญต่อการวางแผนชีวิตสำรวจค่านิยม และจุดแข็งของตนเพื่อค้นหาความหมายแท้จริง การตั้งเป้าหมายชีวิตช่วยให้เรามีทิศทางชัดเจนกำหนดเป้าหมายระยะสั้นกลาง และยาวเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จ การวางแผนชีวิตอย่างมีระเบียบช่วยขับเคลื่อนเป้าหมายเราต้องทบทวน และปรับปรุงตามความจำเป็นเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด การคิดและตัดสินใจอย่างมีสติเป็นสิ่งสำคัญใช้การวิเคราะห์สถานการณ์ และทางเลือกเพื่อการตัดสินใจที่รับผิดชอบ สมดุลชีวิตและการทำงานสำคัญต่อสุขภาพ และความสุขตั้งเป้าหมายจัดการเวลาให้เหมาะสมเพื่อความสำเร็จในทุกด้าน การปรับปรุงตัวเองอย่างต่อเนื่องช่วยพัฒนาทักษะ และความสามารถรับฟังคำติชม และทดลองสิ่งใหม่เพื่อความก้าวหน้า การออกแบบชีวิตต้องการการสำรวจตนเอง และการวางแผนอย่างสม่ำเสมอเมื่อรู้จักตนเอง และมีวินัยเราจะสร้างชีวิตที่มีความสุข การกำหนดค่านิยมและจุดประสงค์ชีวิตช่วยให้เรามีทิศทางชัดเจน และสามารถส่งผลกระทบเชิงบวกต่อโลก จินตนาการถึงชีวิตในอุดมคติช่วยให้เรามองเห็นวิสัยทัศน์ชัดเจนแบ่งแผนออกเป็นด้านต่างๆ เพื่อการพัฒนาที่ครอบคลุม เป้าหมายสมาร์ทช่วยให้วิสัยทัศน์ชัดเจน ตั้งเป้าหมายเฉพาะเจาะจงวัดผลได้ และมีกรอบเวลาชัดเจนเพื่อความสำเร็จ นิสัยและระบบประจำวันช่วยขับเคลื่อนเป้าหมายการติดตามความคืบหน้า ช่วยสร้างแรงผลักดัน และความสำเร็จที่ยั่งยืน จัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพด้วยการจัดลำดับความสำคัญ ใช้เครื่องมือต่างๆ เพื่อควบคุมงานและป้องกันวิกฤต วางแผนการเงินเพื่อความปลอดภัยกำหนดกลยุทธ์การเงิน และออกแบบรายได้ที่สอดคล้องกับเป้าหมายและค่านิยม สร้างความสัมพันธ์และเครือข่ายที่แข็งแกร่งเสริมสร้างความสำเร็จล้อมรอบด้วยอิทธิพลเชิงบวก และส่งเสริมการเชื่อมต่อที่มีความหมาย พัฒนาความยืดหยุ่นทางอารมณ์และจิตใจด้วยการฝึกสติ และทำสมาธิเพื่อรักษาสมดุลและความแจ่มใสในชีวิต การออกแบบชีวิตเป็นกระบวนการต่อเนื่องต้องปรับเปลี่ยน และเรียนรู้จากความล้มเหลวเพื่อการพัฒนาตนเอง ติดตามความคืบหน้า และเฉลิมฉลองชัยชนะใช้เครื่องมือติดตาม และให้รางวัลเพื่อรักษาแรงบันดาลใจ ออกแบบเพื่อความยั่งยืน และสมดุลหลีกเลี่ยงภาวะหมดไฟสร้างพื้นที่สำหรับกิจกรรมที่ชาร์จพลังให้กับคุณ ทิ้งมรดกและผลกระทบที่มีความหมายมุ่งสร้างผลกระทบยั่งยืน และให้คนจดจำในสิ่งที่สำคัญนอกเหนือจากความสำเร็จ